อาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณให้แม่นถูกรางวัลที่หนึ่งรับไป 6 ล้านบาท สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณนะครับ ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะมาฝากแม่ๆพ่อๆพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะอยู่ใกล้นะครับศูนย์ ศิลปาชีพบางไทรนะฮะ ไม่ไกลกันมากเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ มีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะฮะได้ไปนะฮะขอโชคขอลาภที่นี่นะฮะแล้วก็สมหวังนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะได้เงินก้อนโตเลยทีเดียวนะฮะ จากนั้นพี่ผู้ชายท่านนี้นะฮะ ได้ทำการ ไปแก้บนนะครับ อยู่ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณนะครับ หลังจากที่สมหวังกับโชคก้อนโตก้อนนี้นะฮะ ระหว่างนี้นะฮะหนูก็เลยหยิบเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับใน นะครับบริเวณอาศรมฤาษีกันก่อนนะฮะ นี่ก็คือนะครับภาพพี่ผู้ชายท่านนี้นะฮะที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะฮะ พร้อมโชว์นะครับเหมือนกับเป็น ใบลอตเตอรี่นะครับในโทรศัพท์ให้ดูเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะที่มีโชคมีลาภนะฮะ สำหรับนะฮะ แอดก็คงต้องสู้ต่อไปนะฮะก็มีตามเลขเดิมทุกงวดนะฮะสักวันต้องเป็นของแอดแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม แต่ไม่เสี่ยงเยอะนะครับเอาแค่หอมปากหอมคอนะครับใบ2ใบนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าการเสี่ยงโชคนะฮะก็นะครับเป็นการลงทุนนะครับการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะฮะท่านผู้ชม ก็ยอมรับในจุดนี้ไปนะฮะท่านผู้ชมถ้าจะอยากมีโชคมีลาภนะฮะท่านผู้ชมเอาละฮะมาดูในส่วนของฮะขันน้ำมนต์กันบ้างนะครับ ขันน้ำมนต์นะครับล่าสุดเลยนะครับใหม่สุดนะฮะจะแยกเป็นฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะฮะตามที่หนูนะครับทำภาพวงกลมวงไว้นะฮะตัวเลขนะครับเริ่มจะตีนะครับออกและจับคู่หากันนะฮะ ทางฝั่งขวานะฮะและก็ฝั่งซ้ายนะฮะจะสังเกตว่านะครับตัวเลขจะหมุนเป็นเหมือนสับสามเหลี่ยมนะฮะท่านผู้ชม และนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จับคู่มาเป็นดังนี้นะฮะ ที่ตัวเลขมีนะฮะก็มี 0 2 6 5 8 7 นะฮะ สรุปออกมานะครับเป็น 0 2 6 9 2 0 2 0 8 5 7 7 5 8 1 5 นะฮะ ท่านใดนะฮะคิดเห็นนะครับตาม รูปภาพนี้เป็นอย่างไรนะครับ มองเห็นเป็นโชคตัวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยแบบพี่แบบน้องนะครับ แบ่งปันซึ่งกันและกันได้เลยนะครับ เมื่อเราแบ่งปันแล้วนะฮะบุญที่เราแบ่งปันก็จะกลับไปหาท่านนะครับ ให้ท่านมีบุญวาสนาที่จะทำสิ่งอะไร ก็ประสบผลสำเร็จต่อไปนะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ